ชีวิตของคนเรานั้นเหมือนเดินอยู่บนถนนสายหนึ่งที่ทอดยาว ซึ่งถูกฉาบทาไว้ด้วยเวทมนต์อันน่าพิศวง บางครั้งเรารู้สึกว่าเส้นทางนี้มันช่างยาวไกลเสียเหลือเกิน แต่บางทีมันกลับให้ความรู้สึกสั้นกระชั้นจนน่าใจหาย ความจริงถนนสายนี้มิได้ยาวขึ้นหรือว่าสั้นลง มันยังคงมีระยะทางเท่าเดิม แต่ใจของเราต่างหากที่ทำให้ความรู้สึกแตกต่างกันไป ถ้าลองสังเกตให้ดี เราจะเห็นว่า ช่วงเวลาใดที่เราใจเบิกบาน มีความสุข สนุกสนานกับชีวิต ช่วงเวลาแบบนั้นมันมักจะผ่านเราไปอย่างรวดเร็ว เหมือนระยะทางบนถนนสายนี้มันหดสั้นลง แต่ถ้าช่วงเวลาไหนชีวิตพบเจออุปสรรค มีปัญหารุมเร้าเข้ามา เรามักจะรู้สึกว่าช่วงเวลาแห่งการก้าวเดินบนถนนสายนี้ มันช่างยาวนานเสียเหลือเกิน กว่าจะก้าวย่างแต่ละก้าว ช่างมีแต่ความทุกข์ระทม ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะใจของเราปรุงแต่งเองทั้งสิ้น ดังนั้นเราต้องมีสติในการก้าวเดินบนถนนแห่งชีวิตสายนี้ ไม่หวั่นไหวไปกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตมากจนเกินไป เพราะชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ป่วยการที่จะเอาใจไปผูกติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ควรรักษาใจของเราให้เป็นกลางกลาง รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวในทุกๆวัน มีสติอยู่กับปัจจุบันในทุกย่างก้าว ถ้าทำได้เช่นนี้ ปัญญาจะก่อเกิด ปัญหาทุกอย่างจะมีหนทางแก้ไข ความยากลำบากจะลดลง ความสุขจะเพิ่มมากขึ้น เราจะมีกำลังใจที่จะก้าวเดินบนถนนแห่งเวทมนต์สายนี้ต่อไป อย่างมั่นใจ และมีชัยชนะตลอดกาล